สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สโลแกนของชาวลัคนาราศีมิถุนพลังแห่งความสำเร็จมาเต็มสุขสำเร็จทุกมิติ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนเดือดค่ะ เดือดที่สุดเดือดยิ่งกว่าอยู่ในน้ำร้อนเลยนะคะ ไม่ได้เสียหายนะคะ แต่เป็นเดือนอริ เพราะฉะนั้นชาวมิถุนสไตล์อ่อนไหวอ่อนโยนก่อนหน้านี้นะคะ หรือที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมิถุนจะอ่อนไหวอ่อนโยนยอมอะไรก็ได้ แต่สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยคำว่าไม่ไม่นะคะ เห็นไหมคะคำว่าไม่หืออือขึ้นมาบ้างแล้ว จากคนที่อ่อนไหวอ่อนโยนก็จะเข้มแข็งมาก ทุกสิ่งทุกอย่างกลับตลปัตรไปหมดเลย ชาวลัคนาราศีมิถุนเกิดอะไรขึ้นทำให้ตัวเองชาวมิถุนคิดว่าฉันเป็นอะไร โดนผีเข้าหรือเปล่า ก็ไม่นะคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนั้นเลย แต่มิถุนมีความอยากเปลี่ยนตัวเอง อยากพัฒนาตัวเอง อยากมีอะไรมันใหม่ๆ มันแปลกมาก แล้วก็อัปเดตตัวเองยกระดับมีพร้อมตามที่ใฝ่ฝันให้ได้ คือเป็นเหมือนกับว่ากดดันทุกรูปแบบอะค่ะหนึ่งพฤศจิกายนมิถุนอยู่ดีๆฮึดมาเลยค่ะ ใครสั่งงานหนึ่งพฤศจิกายนไม่ไม่นะคะ เป็นคำเดียวของมิถุนเลย ไม่ปฏิเสธเมื่อก่อนมิถุนรับงานไว้แล้วก็ทำผิดถูกไม่รู้ แต่ตอนนี้มิถุนเริ่มอือหืออือแล้วนะคะ เริ่มมีเงื่อนไข มิถุนแน่มากเลยค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนเดือดจริงๆของชาวลัคนาราศีมิถุน สามพฤศจิกายน ดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่เรือนพันธุมาสัมพันธ์กับดาวปุตตะพันธุไม่ต้องพูดเลยค่ะชอบกระจายเลยนะคะ เงินเข้ามารัวๆเลยค่ะ และยิ่งดาวเกตทับลัคนาด้วยบอกเลยว่ามิถุนอยากได้อะไรอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้นั่น สนองตัวเองทำมาหาได้เฟื่องฟูโอเคเลยนะคะ เงินพรั่งพรูเหมือนเศษกระดาษ ดาวราหูไปอยู่ในเรือนการงาน ดาวการงานก็ไปอยู่เรือนลาภะรายได้จากการงานมีอยู่แล้วถ้าอยากได้อะไรจับจ่ายใช้สอยหรืออยากได้ของแบรนด์เนมสักใบหรืออยากได้สิ่งใดสามารถที่จะเป็นมรดกได้เลยนะมิถุนจัดไปเลยค่ะ ถ้าไหวพอนะคะ ถ้าทำอะไรเกินตัวก็จะเป็นลบผลลบ บวกลบคูณหารให้ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน หมออ้อยก็ขอเตือนไว้ สี่ พฤศจิกายน ดาวเกตย้ายออกไปอยู่เรือนวินาศมิถุนมีการวางแผนนะคะ ดาวเกตห้อยอยู่เรือนวินาศไปอยู่ในเบื้องหลังเบื้องลึกเลยทำให้มิถุนคิดวางแผนจะทำอะไรดีคิดไปถึงเกษียณเลยคิดถึงอนาคตคิดถึงไปว่าเวลาอายุมากๆแก่ลงไปจะไปอยู่จังหวัดไหนคิดถึงอนาคตคิดสารพัดเป็นการรีเช็คตัวเองด้วยว่าเหมาะกับอะไรทำอะไรที่ทำอยู่มันดีไหมเพราะเงินมันมากมายก่ายกองท่วมหัวตอนนี้มิถุนเป็นลูกจ้างอีกสิบปีจะเป็นเจ้าของกิจการคือตอนนี้ชีวิตของมิถุนเริ่มเดือดมากขึ้นอุ้ยหมออ้อยก็เดือดด้วยค่ะเริ่มมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแล้วตอนนี้คนที่มีคู่อยู่นะคะเริ่มคิดแล้วว่าฉันจะมีสองหัวดีกว่าหัวเดียวเอ้ปกติมิถุนก็มีหัวเดียวนี่คะเพราะฉะนั้นอะไรที่คิดอยู่ในหัวเอาออกมารับรู้ด้วยเลยจะเปิดใจมากขึ้นกับสิ่งแวดล้อมรอบด้านเลยจะไม่เก็บงำอะไรทั้งหมดคนเดียวอีกแล้วถือเป็นสิ่งที่ดีที่มิถุนคิดแบบนี้ได้หลายคนเปลี่ยนลุคนะคะการแต่งตัวจากที่เคยแต่งตัวแบบแก่ๆตอนนี้สดใสร่าเริงใส่ชนิดที่ไม่เคยแต่งมาก่อนนะคะชีมีชีวิตชีวามากขึ้นทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนดึงดูดเพศตรงข้ามโอ้โห หัวใจละลายเลยนะคะคนโสดมีคนเข้ามาเยอะมากมีทั้งต่างชาติต่างภาษาก็มีคนไทยด้วยนะคะและในลักษณะของเพื่อนเก่าๆก็มาคุยไปคุยมาแต่ก็มิถุนก็บอกว่ายังไม่ค่อยใช่แต่ก็คุยกันไปนะคะตอนนี้มิถุนเป็นผู้เลือกเมื่อก่อนคนเลือกมิถุนตอนนี้มิถุนเป็นคนเลือกนะคะไม่สนใจไม่เซเยสอะไรทั้งนั้นเลยทำงานได้เงินเที่ยวสิบห้าพฤศจิกายนดาวอังคารอยู่เรือนอริเป็นเกษตรนะคะดาวอังคารลาภะอยู่เรือนอริเป็นเกษตราธิบดีวันนี้เป็นไงเป็นกันนะคะชนอย่างเดียวเลยโอ้โหเดือดปุดๆเลยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนแต่อย่าไปชนกับสิ่งที่มันชนใหญ่นะคะถ้าเราไปชนกับสิ่งใหญ่ๆพังนะคะมิถุนจ๋าหมอให้ขอเตือนชนกับผู้ใหญ่ไม่ได้นะคะคิดก่อนดูก่อนเป็นใครก้าวไปข้างหน้ากล้าได้แต่อย่าบ้าบินมากนะคะมิถุนไม่ใช่เอามอเตอร์ไซค์ไปชนกับสิบล้อตายอย่างเดียวค่ะคือมิถุนต้องดูด้วยนะคะผู้ใหญ่ชนไม่ได้มีมีเหตุผลได้ก็ต้องคุยกันนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนมันก็แปลกๆนะคะอารมณ์มันผันผวนมากเลยเดือดสุดๆในเดือนพฤศจิกายนนี้เจรจากับใครก็หัวร้อนนะคะจะเหวี่ยงเวียนเข้าไปหมดเลย เจรจาได้อ่อนน้อมถ่อมตนได้นะคะเพื่อนร่วมงานชนในสไตล์ที่แบบเชิงเล่นเชิงจริงนะคะด่าว่าเขาหรือว่าทำพูดกระทบกระเทียบประมาณนั้นนะคะมีปัญหาอะไรมีความสำเร็จรออยู่เพราะชาวมิถุนก็คิดว่าเขาเก่งแล้วตอนนี้เงินก็เข้างานก็เยอะเขาไม่สนใจไม่แคร์ใครเพราะฉะนั้นมิถุนต้องจัดการให้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินหรือตัวมิถุนเองจะมีปัญหากับที่บ้านที่ครอบครัวของชาวลัคนาราศีมิถุนเมื่อมีเงินก็ทางทางบ้านก็อยากจะได้เงินที่บ้านอยากให้สร้างบ้านเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนก็มีปัญหา นะคะไม่รู้จะแบ่งแยกยังไงนะคะทำเงินเองใช้เองแต่ถ้าคนอื่นเอาไปใช้ก็หมดมีการตกลงจัดการ คนโน่นช่วยอย่างนี้นะคะมิถุนทำทุกอย่างลงตัวหมดเลยนะคะตอนนี้มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มิถุนจัดการหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีทางออกในช่วงเวลาหลังสิบห้าพฤศจิกายนไปแล้วทนไปนะมิถุนไม่ว่าทางบ้านก็จะให้มิถุนมาขอเงินหรือว่าจะให้สร้างบ้านสร้างอะไรสร้างหลักสร้างฐานถ้าทำได้ก็ทำไปถ้าทำไม่ได้ก็ต้องอดทนสิบเจ็ดพฤศจิกายนดาวอาทิตย์เดินเข้าสู่เรือนอริสหัชชะอริโอเอาซี ชนกับใครไม่ชนนะคะมาชนกับมิถุนนะคะชนกับใครนักหนาเดือนนี้มิถุนใจร้อนขึ้นมากเลยใจร้อนประเภทที่แบบว่าเดือดสุดๆถ้าเป็นน้ำร้อนมาอาจจะดีในเรื่องของความกระตือรือร้นกระตุ้นให้ตัวเองไปไม่หยุดอยู่กับที่ไม่นิ่งไม่เฉยไม่ว่างานอะไรรับเวียงวีนข้าวปลาไม่กินยอมแล้วไม่นิ่งไม่เฉยความดุเดือดอารมณ์นะคะร้อนชาเลยนะคะต้องข่มไว้นะคะมิถุนเดี๋ยวจะเกิดอาการบ้าเกิดขึ้นสหัสชะหริหมายถึงตัวเราเองจะมีปัญหากับทุกคนนะคะใครเข้ามาเวียงวีนเข้าไปหมดนะคะมองคนบนโลกนี้ไม่ได้เลยหรือสิ่งแวดล้อมรอบข้างหมาแมวก็ไม่ได้กระจุยกระจายไปคนละทิศคนละทางเราต้องชั่งใจในบางเรื่องแล้วให้รู้ว่าใจเขาใจเราเป็นอย่างไรไม่งั้นมิถุนจะอยู่ยากทำงานกับคนกับใครก็ไม่ได้เลยมีปัญหากับคนไปหมดเลยโดยเฉพาะหัวหน้างานนะคะปลายปีด้วยนะคะต้องระวังนะคะเพราะว่าเขาจะดูผลงานต้นปีอะค่ะยี่สิบสี่พฤศจิกายนดาวพุธเดินไปอยู่เรือนปัตตานีตัวเองไม่อริแล้วโล่งจะลอยกระทงแล้วนะคะเห็นไหมคะพอวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนดาวพุธเดินไปอยู่เรือนปัตตานีตัวเองไม่อริแล้วโล่งโปร่งสบายปัตตานีไปอยู่ลาภะเป็นราชาโชคก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหากับคนทั้งโลกไปเลยไม่มีใครช่วยเลยแต่มีการถกเถียงในเหตุและผลความรู้วิชาการที่มิถุนมีแต่ตอนนี้ทุกคนยอมรับในความสามารถฟังเขาบ้างเขาก็ฟังเราด้วยคุยกันแก้ปัญหาร่วมกันมีคนเข้ามา support ยอมรับมิถุนมากขึ้นก็กลายเป็นฮีโร่ไปเลยก็เลยขึ้นใหญ่เลยเดือดใหญ่เลยคนที่เคยดูถูกก็คิดว่าไม่อยากเชื่อเลยว่าชาวมิถุนจะทำได้มิถุนทำสำเร็จแล้วเป้าหมายพุ่งชนแหลกลานเลยนะคะการเงินบริหารจัดการเป็นระบบดีๆนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนขอให้โชคดีดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนเฮงเฮงปังปังเลยนะคะกับคนรักคู่ครองก็จะได้พูดเข้าใจกันมากขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนที่เหวี่ยงวีนไม่ยอมลดลาวาศอกในทุกๆเรื่องราวแต่ณตอนนี้ชาวมิถุน เขาสามารถสิโรราบลงได้เนื่องมาจากตัวเองไม่อริแล้วค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะปล่อยลงแหมก่อนหน้านี้บ้าดีเดือดเลยนะคะ หมออ้อยขอ ให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ แก้เคล็ดเสริมดวงชะตาหน่อยนะคะ ให้ไปทำบุญแทงน้ำนะคะ แทงน้ำที่ชนบทที่ไหนก็ได้นะคะ ไปทำบุญได้เลยถวายวัดเลยนะคะ ขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา ทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ชมได้สามช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีช่วงสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์นถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บสมหวังสำเร็จทุกประการสวัสดีค่ะ